นี่ ร้านลาบทั่วไปนะ ก๋วยเตี๋ยวแม่บัวคำก็ธรรมดานะแต่ที่ไม่ธรรมดาก็มีอันเดียวนะ นี่ครับ ที่เห็นนี่
กระสวย
มันคืออะไร
กระสวยตัง
กระสวยอากาศกัน แมลงวันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำแค่นี้ครับ แต่กันแมลงวันได้คือ ปุ๊บ เดี๋ยวนี้มันก็ แอบเข้าข้างล่างก็ไม่ได้ มันตันนะ แค่นี้มีประโยชน์เหลือหลาย ไม่สงวนลิขสิทธิ์
อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านล้วนๆครับของเหลือใช้
อืม
ไม่ได้โฆษณา แต่นำมาใช้ประโยชน์ได้
ประโยชน์ก็คือ
เนี่ยนี่ครับกันแมลงวันมับ
ชึบโอ
โผล่ไหมแมลงวัน
้
ไม่มีครับเข้าไม่ได้
ว้าวฝานี่ไม่ต้องปิดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องปิดก็ได้
ปล่อยเลยทีเนี้ย
ปล่อยเลย
ทุกทีเราพะวงว่าเนี่ยคนมันจะลืมปิดฝาไง
เดี๋ยวมันจะติดมือเวลาเราเปิดทีเหม็นแต่ใช้วิธีนี้
เออ
ปั๊บ
ปุ๊บสวมไปเลยจบแมงวันไม่โผล่
อืม
อืม
เยี่ยม
นะ
มีทุกโต๊ะเลย
ลอตเตอรี่ มีลอตเตอรี่มา
โต๊ะ
ลอตเตอรี่ มีลอตเตอรี่
กระสวยกระสวยกระสวย สุดยอด ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ต้องลงทุน เอาไปใช้เลยครับ นี่ ผมครับได้มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวแม่บัวคำเนี่ยนี่ ได้แล้วนั่นน่ะ ได้เลยนั่นน่ะ คิดออกเลยน่ะ อืม ดูดิ
อืมอืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย วันนี้มาดูโรงอบเก่าครับ โรงอบใบยาซึ่งสมัยโบราณ ใช้รูปแบบนี้ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นละ ดูเตาครับ นี่ ข้างในโล่งๆ อีกหน่อยจะไม่เห็นแล้วนะครับแบบนี้ครับ
มันมีกลางเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปก่อน
เนี่ย
สมัยก่อนพวกเขาสูงไฟนี่เนาะ
ถ้าว่าอนุรักษ์ไว้มันมีอ่ะ
เหมือนเป็นร้านกาแฟเหรอครับ
อืม
เนี่ย
เท่นะ
เป็นร้านกาแฟสวยงามแล้วเนี่ย หินบล็อกมันเลย
ดู
อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับเป็นยังไง
ชั้นชั้นชั้นขึ้นไปสิบสองชั้น เป็นชั้นเลยเหรอ เป็นชั้นขึ้นไปสิบสองชั้น
เออ
เนี่ย
อ๋อ
โอ้เป็นอย่างนี้เอง
ก็เอาใบยางแขวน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 
แล้วก็ดังไฟปื้นนี่
อ่า ดังไฟเนี่ย
อืม โอ้ไม่อนุรักษ์นี่ไม่มีแล้วเนี่ย ด้านนี้คือเตา เตาแล้ว นี่สภาพมันดีอยู่ครับ เตาตรงนี้นะความร้อน มาออกตรงนี้ครับ ความร้อนออกแล้วก็ อ้าว เฮ้ย โอ้ นี่อะไรต้นมะขามเหรอ
ขามพี่
ทำไมใบเป็นอย่างเงี้ย
ขามเท่าเว้ย
ขามนี่มันเท่าแล้วใบมันหนา อืม
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
โอ้ทุบกำแพงเก่าอ่ะพี่แอร์
โอ้เสียดายนะ
เอาอิฐเก่าเออแล้วใส่ทำกำแพงใหม่ก็ว่าเฮ้ย อู้เสียดายว่ะอิฐนี่มันอิฐแข็งมากเลยนะเมื่อกี้
เอาไปทำบ้านไหมพี่ของอ่ะ
อืม ต้องเอาอย่างนี้พี่เอาไปทำเป็นแบบแนวเขาเรียกอะไร
เขาบอก
โบราณโบราณเนี่ย
เขาต้องเอาไปทำพระ
อืม หล่อพระ
ไปอัดพระ
อ๋อ